มหายุทธสถานภพ ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม เราไปกันเถอะ บรรพอาจารย์ตระกูลหงระงับจิตสังหารในใจเอาไว้อย่างไรเสียตระกูลหงก็เป็นผู้เสนอการแข่งขันในครั้งนี้ก่อนเมื่ออยู่ภายใต้การเป็นประจักษ์พยานของกองกำลังทั้งหลายในเมื่อหงเว่ยตายอยู่บนเวทีประลองยุทธแล้วตระกูลหงก็ไม่มีเหตุผลเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลยด้วยซ้ำยิ่งกว่านั้นคือต่อให้ลงมือตระกูลหงก็ไม่มั่นใจเช่นกันว่าจะสามารถเอาชนะเผ่าจี้ได้ ดังนั้นนอกจากกลืนความแค้นในครั้งนี้ลงท้องไปแล้วก็ไม่มีตัวเลือกอื่นให้เลือกได้เลย เมื่อผ่านศึกการต่อสู้ในครั้งนี้ไปสามารถพูดได้เลยว่าทำให้ทุกคนได้พบเห็นรู้จักกับอุบายที่ทรงพลังของท่านชายซิวหลัวนี้ อดีตในโลกาภายนอกจะมีคำเล่าลือต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับท่านชายซิวหลัวแพร่หลายไปทั่วทว่าผู้ที่เคยเห็นเขาลงมืออย่างแท้จริงกลับมีไม่มากนัก ไม่ว่าผลการฝึกตนของตัวเขาเองจะอยู่แดนใดการที่เขาสามารถล้มล้างตำหนักเสินอยู่สังหารนายแห่งตระกูลหงอย่างหงเว่ยได้นั้นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีศักยภาพที่แข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิเทพขั้นสูงทั่วไป ในโลกของการฝึกยุทธผู้แข็งแกร่งเป็นเจ้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ศักยภาพต่างหากที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ มีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้านายแห่งเผ่าจี้ ในที่สุดเขาก็เข้าใจสักทีว่าเหตุใดตระกูลเทพสงครามถึงเลือกที่จะติดตามหลัวซิวชายหนุ่มคนนี้น่ากลัวมากเกินไปจริงๆเพิ่งบรรลุถึงแดนเจ้ามหาเทพก็สามารถสังหารจักรพรรดิเทพขั้นสูงแล้วอนาคตหากเขาบรรลุถึงแดนจักรพรรดิเทพเช่นนั้นแม้แต่มหาจักรพรรดิก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแล้วมิใช่หรือ หากคอยเขาบรรลุถึงแดนมหาจักรพรรดิเช่นนั้นเมื่อเดินทางไปยังโลกมหาศักดิ์ทั้งแปดแล้ว ก็สามารถครอบครองตำแหน่งเล็กๆได้เช่นกันมิใช่หรือ เผ่าจี้อยากย้อนกลับไปยังโลกมหาศักดิ์ทั้งแปดซึ่งมันถูกลิขิตไว้แล้วว่านี่คือเส้นทางที่ยากลำบากหนักหนาและยาวนานมากมาดแม้นว่าปัจจุบันนายแห่งเผ่าจี้จะกลายเป็นมหาจักรพรรดิแล้วเขาก็ไม่คิดว่าเผ่าจี้มีศักยภาพในการย้อนกลับไปยังโลกมหาศักดิ์ทว่าเขากลับมองเห็นความหวังบนตัวหลัวซิว หงเว่ยดับสลายสูญสิ้นตระกูลหงถอนกำลังออกชื่อเสียงของท่านชายซิวหลัวได้โด่งดังไปทั่วมหาโลกาพันสามอีกครั้งซึ่งไม่มีผู้ใดไม่รู้จักเขาเลย อย่างที่ทุกคนทราบกันปัจจุบันนายแห่งเผ่าจี้กลายเป็นมหาจักรพรรดิแล้ว ส่วนผู้ติดตามคนหนึ่งที่เหมือนดังยักษ์จิ๋วที่อยู่ข้างกายหลัวซิวก็มีศักยภาพระดับมหาจักรพรรดิเช่นกันเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็เท่ากับในเผ่าจี้มีผู้แข็งแกร่งระดับมหาจักรพรรดิที่มองเห็นภายนอกสองคน หากบวกกับหลัวซิวอีกคนหนึ่งเขาสามารถสังหารจักรพรรดิขั้นสูงมาดแม้นว่าศักยภาพจะไม่สามารถเทียบเคียงกับมหาจักรพรรดิได้แต่ก็ต่างกันไม่มากแน่นอนมีศักยภาพในการเจริญเติบโตที่น่ากลัวอย่างยิ่ง บัดนี้คนจำนวนมากถึงจะรู้สำนึกอย่างกระทันหันว่าถึงขั้นมีกองกำลังที่ทรงพลังอย่างยิ่งรวมตัวกันอยู่ข้างกายหลัวซิวโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้ว พลทหารและม้าของกองกำลังทั้งหลายก็ต่างถอยกลับแล้วณแดนปริศนาเผ่าจี้นายแห่งเผ่าจี้ได้จัดงานเลี้ยงที่หรูหราใหญ่โตเพื่อแสดงความยินดีที่หลัวซิวคว้าชัยจากการแข่งขันในครั้งนี้ ภายในแดนปริศนาเผ่าจี้มีถ้ำที่เป็นของหลัวซิวโดยเฉพาะหลังจบจากงานเลี้ยงเหยียนเย่เอ๋อก็กลับมาในถ้ำพร้อมกับหลัวซิวเหยียนซีโรวีรู้สึกเขินอายจนใบหน้าที่เรียวบางแดงก่ำนางก็ถูกเหยียนเย่เอ๋อลากกลับมาด้วย ทันทีที่กลับมาเหยียนเย่เอ๋อก็กระโจนเข้าไปในอ้อมอกหลัวซิวอย่างอดใจรอไม่ไหว จากนั้นก็จูบหลัวซิวอย่างบ้าระห่ำตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้มัวเหน็ดเหนื่อยกับการวิ่งเต้นบากบั่นมีเวลาอยู่ร่วมกันน้อยมากๆนางก็ไม่ทราบเช่นกันว่าการกลับมาในครั้งนี้หลัวซิวจะอยู่ต่อได้นานเท่าไหร่และไม่ทราบเช่นกันว่าหากเขาจากไปอีกครั้งเขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ เมื่อเปรียบเทียบกับอารมณ์ที่เร่าร้อนดั่งไฟของเหยียนเย่เอ้อแล้วหน้าของเหยียนซีโรวีกลับบางมากๆยืนอยู่ข้างๆด้วยใบหน้าที่แดงก่ำเพราะความเขินอายเมื่อเห็นลักษณะท่าทีที่รักใคร่สุดซึ้งจนแยกจากกันไม่ได้ระหว่างหลัวซิวและเหยียนเย่เอ้อ นางก็ไม่ทราบเช่นกันว่าควรทำตัวอย่างไรดี อืม หลัวซิวจับมือของเหยียนซีโรวีเอาไว้แล้วดึงตัวนางเข้าไปในอ้อมอกตนเองเขาก็ไม่ได้เพลิดเพลินกับความรู้สึกระหว่างสามีภรรยามานานมากๆแล้ว ในขณะที่การแสดงสุดตื่นเต้นซาบซึ้งของหนึ่งมังกรสองหงส์กำลังจะเริ่มขึ้นอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังมาจากนอกถ้ำ ท่านชายซิวหลัวมารบกวนเรื่องดีๆของเจ้าเจ้าไม่โทษข้าหรอกกระมัง ขณะที่เสียงดังกล่าวสะท้อนมาชายที่อยู่ในชุดคลุมยาวสีเทาก็ทลายตัวต้องห้ามของถ้ำโดยตรง แล้วยืนอยู่ภายในถ้ำของหลัวซิว เมื่อคนดังกล่าวปรากฏตัวกระทันหันทำให้เหยียนเย่เอ้อและเหยียนซีโรวิตกใจจนสะดุ้งส่วนรูม่านตาของหลัวซิวกลับหดลงจิตสังหารในใจเดือดพล่าน ที่นี่คือแดนปริศนาเผ่าจี้อีกทั้งยังเป็นถ้ำของเขาอีกไม่ว่าคนดังกล่าวจะเป็นผู้ใดก็ตามการที่ทลายตัวต้องห้ามที่อยู่บริเวณรอบถ้ำของเขาอย่างอุกอาจแล้วบุกเข้ามาโดยตรงนั้นเขาต้องมาด้วยความประสงค์ร้ายแน่นอน อีกทั้งคนดังกล่าวสามารถบุกเข้ามาในแดนปริศนาเผ่าจี้และยังสามารถทลายตัวต้องห้ามที่อยู่รอบถ้ำได้อย่างง่ายดายยิ่งกว่านั้นคือมันทำให้ตัวหลัวซิวเองสัมผัสล่วงหน้าไม่ได้ด้วยศักยภาพของคนดังกล่าวต้องไม่ธรรมดามากแน่นอน ไม่ว่าเจ้าจะเป็นผู้ใด เจ้าวางแผนจะอธิบายเรื่องที่เจ้าบุกเข้ามาในถ้ำของข้าโดยพลการอย่างไรหลัวซิวถามกระแทกเสียงต่ำ เฮ้อเหอท่านชายซิวหลัวยังไม่ทราบจุดประสงค์ในกลับมาเยือนของข้าอีกหรือขณะที่ล้มล้างตำหนักเสินอยู่ มึงก็จองหองมากเลยมิใช่หรือไอ้สวะหลงเทานั่นไม่สามารถจับกุมตัวมึงกลับไปได้ กูจึงทำได้เพียงลงมือด้วยตนเอง เมื่อฝ่ายตรงข้ามพูดคำพูดดังกล่าวออกมาหลัวซิวก็ทราบความเป็นมาของคนดังกล่าวแล้ว เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาเป็นคนที่มาจากตำหนักเสินอยู่อีกทั้งศักยภาพยังแข็งแกร่งกว่าหลงเทามากด้วย หลัวซิวสัมผัสออร่าเกณฑ์พลังเต๋าลางๆได้จากตัวคนดังกล่าวแต่ทว่าเกณฑ์พลังเต๋าประเภทนั้นยังบรรลุไม่ถึงเทพมารระดับเจ็ดแสดงว่าคนดังกล่าวไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับเจ็ดแต่อย่างใด มาดแม้นว่าเป็นเช่นนี้ศักยภาพของคนดังกล่าวก็แข็งแกร่งมากซึ่งมีโอกาสเป็นมหาจักรพรรดิขั้นสูงสูงมาก ล่า หลัวซิวตะคอกเสียงดังลั่นถัดจากนั้นล่าก็มาถึงภายในถ้ำเมื่อเขาเห็นชายชุดคลุมเทานั่นก็ผงะไปอย่างอดไม่ได้เนื่องจากเขาเฝ้าอยู่ด้านนอกมาโดยตลอดทว่าถึงขั้นไม่รู้ตัวเลยว่าคนดังกล่าวเข้ามาตั้งแต่เมื่อใด หลัวซิวไม่ได้อธิบายเรื่องนี้แต่อย่างใดอย่างไรเสียล่าก็ไม่สามารถใช้ผลการฝึกตนและตัวสำนึกจึงไม่โทษที่เขาสัมผัสไม่ได้ว่าคนดังกล่าวบุกเข้ามาในถ้ำเย่เอ๋อซีโรวีพวกเจ้าตามล่าออกไปก่อนหลัวซิวค่อยๆเอ่ยปากพูดบัดนี้เสื้อผ้าที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบของสตรีทั้งสองนางก็ถูกจัดจนเป็นระเบียบแล้ว นายท่านท่าน ล่าขมวดคิ้วลงในมุมมองของเขา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของนายท่านต่างหาก ทำตามที่ข้าสั่งหลัวซิวโบกมือ เหยียนเย่เออและเหยียนซีโรวอก็ทราบเช่นกันว่าเวลานี้พวกนางช่วยเหลืออะไรหลัวซิวไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นพวกนางจึงตามล่าออกไปอย่างเชื่อฟังคำสั่งมาก ชายชุดคลุมยาวเทาก็ไม่มีท่าทีที่จะหยุดยั้งการจัดแจงของหลัวซิวเช่นกันก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชามึงจะไปกับกูด้วยตนเองหรือจะให้กูลงมือด้วยตนเองแม้ที่นี่จะเป็นอาณานิคมของเผ่าจี้ทว่าหากกูอยากลงมือละก็ในเผ่าจี้ก็ไม่มีผู้ใดสามารถหยุดยั้งกูได้ หลัวซิวรู้อยู่ว่าทั้งหมดที่คนดังกล่าวพูดมาเป็นความจริงอย่าว่าแต่เผ่าจี้เลยต่อให้เป็นล่าก็ใช่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของคนดังกล่าวเสมอไป เชิญเถอะ หลัวซิวโบกมือไปมาต่อให้ต้องลงมือเขาก็ไม่มีทางเลือกที่จะลงมือในแดนปริศนาเผ่าจี้แน่นอนจากศักยภาพของชายชุดคลุมยาวเทานี้หากเปิดศึกสงครามอย่างไร้ความพะวงทั้งแดนปริศนาเผ่าจี้ต้องพังทลายแน่นอนที่นี่คือหลักฐานของเผ่าจี้หากถูกทำลายล้างละก็มันจะส่งผลกระทบที่ไม่น้อยต่อเผ่าจี้ อีกทั้งไม่เร็วก็ช้าสุดท้ายเขาก็ต้องจัดการปัญหาของตำหนักเสินอยู่อยู่ดี เมื่อปีนั้นเขาไม่สามารถหยุดยั้งหลงเทาและซือถูเซิ่งเจียเอาไว้ได้หลัวซิวก็รู้แล้วว่าคนในตำหนักเสินอยู่ยังต้องตามมาอีกแน่นอนแต่เขาแค่นึกไม่ถึงว่าวันนี้มันจะมาถึงเร็วเช่นนี้อีกทั้งฝ่ายตรงข้ามยังจองหองเช่นนี้ด้วย มึงประเมินสถานการณ์เก่งมากชายชุดคลุมยาวเทายิ้มพลางพยักหน้าจากนั้นเขาและหลัวซิวทั้งสองคนก็เดินออกไปจากถ้ำโดยที่คนหนึ่งเดินนำอยู่ด้านหน้าคนหนึ่งเดินตามอยู่ด้านหลัง ในขณะเดียวกันเหยียนเย่เออและเหยียนซีโรวอก็ได้แจ้งเรื่องที่มีคนบุกเข้ามาให้ผู้อาวุโสในเผ่าจี้ทราบเช่นกันถัดจากนั้นนายแห่งเผ่าจี้ก็ตื่นตกใจไปด้วยเพราะฉะนั้นทันทีที่หลัวซิวและชายชุดคลุมยาวเทาออกมา นายแห่งเผ่าจี้ก็พาเหล่าผู้อาวุโสเร่งเดินทางมาแล้ว แต่ว่าความเร็วในการจากไปของหลัวซิวและชายชุดคลุมยาวเทาเร็วเกินไป นายแห่งเผ่าจี้ก็เห็นเพียงเศษเงาดวงหนึ่งเท่านั้น ยายหลัวซิวจึงต้องไปกับมันด้วยจีเสวียนคงขมวดคิ้วลงพลางพูดไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้ใดบังอาจบุกเข้ามาในแดนปริศนาเผ่าจี้ของเราก็เท่ากับรนหาที่ตายหลัวซิวแค่ต้องถ่วงเวลาไว้ครู่เดียวเราทุกคนก็สามารถร่วมแรงร่วมใจกันโจมตี กำราบมันได้แล้ว เจ้าจะไปเข้าใจอะไรสีหน้าอารมณ์ของนายแห่งเผ่าจี้ดูตึงเครียดมากฝ่ายตรงข้ามสามารถบุกเข้ามาในแดนปริศนาเผ่าจี้ของเราได้โดยไม่ให้ซุ้มให้เสียง จึงต้องเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ดูเหมือนหลัวซิวจะถูกมันบีบบังคับให้จากไป มีความเป็นไปได้สูงมากว่าเขาไม่อยากให้มีการเข่นฆ่าเกิดขึ้นที่นี่จนส่งผลให้แดนปริศนาของเผ่าข้าพังทลาย นายแห่งเผ่าจี้ไตร่ตรองปัญหาได้ลึกซึ้งมากกว่าเนื่องจากเขาค่อนข้างเข้าใจการวางตัวของหลัวซิวหากฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่แข็งแกร่งถึงระดับที่แน่นอนหลัวซิวไม่มีทางปฏิบัติตัวอย่างระมัดระวังเช่นนี้ด้วยซ้ำอย่างน้อยสุดจากความเข้าใจของหลัวซิวเมื่อเขาที่เป็นนายแห่งเผ่าจี้และล่าร่วมมือกันก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคนดังกล่าว ฉะนั้นหลัวซิวจึงทำได้เพียงจากไปพร้อมกับฝ่ายตรงข้าม ในขณะที่นายแห่งเผ่าจี้กำลังไตร่ตรองอยู่นั้นล่าก็พุ่งออกไปอย่างไม่ลังเลใจแล้วแม้นจะไม่สามารถใช้ตัวสำนึกผลการฝึกตนแต่ลางสังหรณ์ของลาว่องไวและเฉียบแหลมมากสามารถสัมผัสได้อยู่ว่าศักยภาพของชายชุดคลุมยาวเทานั่นแข็งแกร่งมาก เขากังวลว่าหลัวซิวจะตกอยู่ในความอันตราย เมื่อเห็นการกระทำของล่า นายแห่งเผ่าจี้ก็สูดหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งเช่นกันก่อนจะพูดว่าผู้อาวุโสทุกท่านคอยควบคุมสถานการณ์ใหญ่อยู่ในเผ่าก็แล้วกัน ข้าจักตามไปดูด้วย ราวกับบนตัวชายชุดคลุมยาวเทาจะมีพันเศษหนึ่งชิ้นซึ่งมันสามารถทำให้เขาทะลุผ่านตัวต้องห้ามต่างๆที่ไม่ค่อยซับซ้อนได้อย่างง่ายดายจนออกไปจากแดนปริศนาเผ่าจี้ได้อย่างราบรื่นขณะที่ฝ่ายตรงข้ามทะลุผ่านตัวต้องห้ามก็ไม่เกิดขึ้นใดๆด้วย จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลทุกสรรพสิ่งในโลกล่าล้วนส่งผลกระทบต่อกันและกันใช่ว่าวิธีค่ายกลจะไร้วิธีแก้ไร้เทียมทานเสมอไปในฟ้าดินผืนนี้มักจะมีวิชาที่ส่งผลกระทบต่อกันและกันคงอยู่เสมอเพราะฉะนั้นหลัวซิวจึงไม่รู้สึกแปลกใจอะไร หลังจากผ่านไปพักหนึ่งหลัวซิวก็ตามชายชุดคลุมยาวเทามาถึงห้วงดารานอกดารายอดอัมพรจู่ๆชายชุดคลุมยาวเทาที่อยู่ด้านหน้าก็หยุดเคลื่อนที่แล้วหันกลับมาพูดมีมดตัวจ้อยตามมาสองตัว ช่างน่ารำคาญเสียจริง ชายชุดคลุมยาวเทากระตุกยิ้มมุมปากอย่างดูหมิ่นมหาจักรพรรดิขั้นปฐมภูมิคนหนึ่งคนป่าเถื่อนที่มองผลการฝึกตนไม่ออกอีกคนหนึ่ง เขาไม่รู้สึกว่าในห้วงดาราที่มหาโลกาพันสามคงอยู่นี้จักมีผู้ใดที่สามารถสร้างภัยคุกคามต่อเขาได้ หลัวซิวไม่ได้พูดอะไรการที่นายแห่งเผ่าจี้และลาไล่ตามมานั้นก็เป็นสิ่งที่อยู่ในการคาดหมายของเขาเช่นกันที่นี่ไม่ใช่แดนปริศนาเผ่าจี้แล้วหากเขาจะลงมือก็ไม่มีสิ่งใดต้องกังวลใจอีก ตุ้ม หลัวซิวเผาผลาญพลังเลือดและโลหิตแห่งชิงเทียนโดยตรงอย่างไม่ลังเลใจพลังออร่าบนตัวเพิ่มขึ้นตามจังหวะอย่างดุดันระเบิดพลังออร่าที่เทียบเท่าผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิออกมาโดยตรง ไอ้มดตัวจ้อยที่ไม่รู้จักความเป็นความตาย ชายชุดคลุมยาวเทาสัมผัสพลังออร่าบนตัวหลัวซิวได้แล้วก่อนจะทำเสียงฮืออย่างเยือกเย็นทีหนึ่งจากนั้นฝ่ามือข้างหนึ่งก็กดอัดมาพลังฝ่ามือที่ใหญ่โตมหึมาครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่และมีออร่าพลังเต๋าประเภทหนึ่งที่ใกล้เคียงกับการเวียนว่ายตายเกิดไหลเวียนออกมา พลังแห่งชิงเทียนไม่ใช่สินี่คือพลังเกณฑ์ธาตุไม้ ในเบญจธาตุไม้เป็นองค์ประกอบหลักของการเวียนว่ายตายเกิดความเป็นหรือเกิดสามารถทำให้สรรพสิ่งเกิดขึ้นมาอย่างฉับพลันความตายสามารถผันเป็นพิษที่รุนแรง ส่วนสิ่งที่ชายชุดคลุมยาวเทาๆนี้ตระหนักรู้นั้นคือการกำเนิดสรรพสิ่งอย่างฉับพลันของเกณฑ์ธาตุไม้ซึ่งเป็นพลังเต๋าประเภทเดียวกันกับการเวียนว่ายตายเกิด ถึงแม้พลังเต๋าประเภทนี้จะไม่สามารถเทียบเคียงกับพลังแห่งชิงเทียนทว่าเนื่องจากผลการฝึกตนของชายชุดคลุมยาวเทาคนนี้แข็งแกร่งมากเกินไปซึ่งทรงพลังกว่าพลังแห่งชิงเทียนที่หลัวซิวปลดปล่อยออกมาเยอะมากแน่นอน ตุ้ม แค่ฝ่ามือเดียวร่างหลัวซิวก็กระเด็นออกไปแล้วมีเลือดไหลออกมาจากมุมปากเขาทุ่มสุดกำลังสามารถอย่างมากก็ระเบิดพลังออร่าที่เทียบทัดมหาจักรพรรดิขั้นปฐมภูมิออกมาได้เท่านั้น ส่วนชายชุดคลุมยาวเทาที่อยู่ตรงหน้านี้กลับเป็นมหาจักรพรรดิขั้นสูงช่วงระยะความต่างระหว่างทั้งสองแตกต่างกันมากเกินไป ในขณะที่หลัวซิวกำลังปะทะกับชายชุดคลุมยาวเทาอยู่นั้นล่าและนายแห่งเผ่าจี้ก็เร่งเดินทางมาถึงแล้วลักกำกระบองเหล็กเซียนตรีภพของเขาไว้ในมือโดยตรงตะคอกเสียงดังลั่นก่อนจะผันร่างเป็นร่างดั้งเดิมของยักษ์ย้ายอัศนีกระบองเหล็กเหมือนดั่งสันเขาสีดำขลับ ฟาดทุบไปทางชายชุดคลุมยาวเทาอย่างโหดเหี้ยมอย่างยิ่ง ด้านหลังของนายแห่งเผ่าจี้มีรูปปั้นบรรพบุรุษเผ่าจี้องค์หนึ่งปรากฏเขาใช้เคล็ดวิชาพิเศษปลุกรูปปั้นให้ฟื้นตื่นขึ้นมารูปปั้นก็สูงหลายร้อยเมตรเช่นกันดั่งยักษ์ย้ายตัวที่สองฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วบุกฆ่าไปทางชายชุดคลุมยาวเทา ยักษ์ย้ายอัศนี เมื่อเห็นร่างดั้งเดิมของล่าชายชุดคลุมยาวเทาก็ตกตะลึงมากจนหน้าถอดสีแม้นจะอยู่ในโลกมหาศักดิ์ทั้งแปดเผ่ายักษ์ย้ายอัศนีก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่หาพบได้น้อยมากๆโดยเฉพาะสถานตรีภพนั้นก็ยิ่งอยู่ยิ่งน้อยจนแทบจะไม่มียักษ์ย้ายที่ถูกหล่อเลี้ยงออกมาจากสถานตรีภพแล้ว ศักยภาพของยักษ์ย้ายแข็งแกร่งอย่างยิ่งซึ่งเป็นลูกรักของฟ้าดินทันทีที่กำเนิดมาก็มีศักยภาพที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ยึดกุมกฎและเกณฑ์ฟ้าดินตั้งแต่กำเนิด แต่ทว่าไม่นานนักชายชุดคลุมยาวเทวเทาก็พบว่าศักยภาพของล่าไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เขาจินตนาการไว้ตราอัศนีที่อยู่ตรงหว่างคิ้วของยักษ์ย้ายตัวนี้หม่นหมองไร้แสงตั้งแต่เริ่มต้นกระทั่งบัดนี้ก็เอาแต่ปะทะกับเขาด้วยแรงฮึดอย่างเดียวเท่านั้นซึ่งไม่ได้ใช้พลังเกณฑ์อัศนีเลยด้วยซ้ำ นี่จึงทำให้ชายชุดคลุมยาวเทาเข้าใจว่า มีความเป็นไปได้สูงมากว่าอาจเป็นเพราะเหตุผลพิเศษบางอย่างทำให้ยักษ์ย้ายอัศนีตัวนี้ไม่สามารถกระตุ้นศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้ ในส่วนของรูปปั้นบรรพบุรุษเผ่าจี้นั้นแม้นจะมีพลังจิตปณิธานของบรรพบุรุษแฝงซ่อนอยู่เสี้ยวหนึ่งทว่าอย่างมากก็แค่สามารถระเบิดศักยภาพที่เทียบเท่ามหาจักรพรรดิช่วงกลางออกมาซึ่งไม่สามารถสร้างภัยคุกคามให้ชายชุดคลุมยาวเทาได้มากเท่าไหร่นัก เวิ้ง อนัตตาสั่นเทิมมีแสงกระบี่ดวงหนึ่งที่แดงฉานดั่งเลือดทิ่มแทงมาแสงกระบี่ดั่งหอกจิตสังหารพุ่งทะยานขึ้นฟ้า นี่คือพลังอมตะของหอกโลหิตสังหารสวรรค์ซึ่งหลัวซิวปลดปล่อยมันออกมาโดยกระบี่ร่องฟ้าจึงทำให้พลานุภาพแข็งแกร่งมากกว่าเดิม สีหน้าอารมณ์ของชายชุดคลุมยาวเทายังเป็นเหมือนเดิม มีโล่ใบหนึ่งบินออกมาจากหว่างคิ้วแล้วต้านทานแสงกระบี่เอาไว้ได้ยินเพียงเสียงตุ้มดังลั่นขึ้นมาคลื่นพลังที่มากมายมหาศาลม้วนซัดออกไปทั่วทุกสารทิศชายชุดคลุมยาวเทาถอยหลังกลับไปอย่างสุขุมไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ทว่าการโจมตีของหลัวซิวไม่มีทางเรียบง่ายเช่นนี้อยู่แล้วพลังอมตะของเพลาไหลรวยถูกเขาปลดปล่อยออกมาตั้งนานแล้วนะ เสี้ยววินาทีที่ชายชุดคลุมยาวเทาไถกลับไปสายน้ำยาวที่ไหลทะยานอย่างต่อเนื่องก็ปรากฏบนขอบฟ้าแล้ว ชายชุดคลุมยาวเทารู้สึกว่ากิริยาท่างของตัวเองช้าลงหลายเท่าตัวมากแม้นผลกระทบนี้จะไม่ยิ่งใหญ่มากนัก แต่เมื่อเผชิญหน้ากับการรุมโจมตีของล่าและนายแห่งเผ่าจี้กลับทำให้เขารับมือได้ไม่สะดวกสบายอย่างก่อนหน้านี้ หลัวซิวขมวดคิ้วลงศักยภาพของชายชุดคลุมยาวเทาคนนี้แข็งแกร่งมากเกินไปแล้วหากเป็นมหาจักรพรรดิขั้นสูงทั่วไปอย่างน้อยเพลาไหลรวยของเขาก็สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามหยุดนิ่งเสี้ยววินาทีหนึ่งแต่กิริยาท่าทางของชายชุดคลุมยาวเทาแค่ได้รับผลกระทบนิดเดียวเท่านั้น อีกทั้งไม่ได้รับผลกระทบมากด้วย นี่จึงทำให้หลัวซิวเข้าใจแล้วว่านี่จะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากมากๆซึ่งมันจะยากลำบากกว่าครั้นเมื่อปะทะกับหลงเทาและซือถูเซิ่งเจียเสียอีก ผนึกปีศาจ หลัวซิวตะคอกอย่างโกรธเกรี้ยวคำหนึ่งขณะที่ล่าและนายแห่งเผ่าจี้ร่วมมือกันรุมโจมตีชายชุดคลุมยาวเทาอยู่นั้นเขาจึงคว้าโอกาสเรียกศิลาผนึกปีศาจออกมาอย่างไม่ลังเลใจ ทันทีที่ศิลาผนึกปีศาจปรากฏ ก็มีอานุภาพแห่งสวรรค์ที่มากมายมหาจนไม่อาจคาดเดาได้แผ่กระจายออกมาทันทีศิลาเทลดั่งภูเขาทำให้อนัตตาบริเวณรอบๆพังทลายอย่างต่อเนื่องทุกสรรพสิ่งล้วนถูกทำลายล้าง พลังออร่าของศิลาผนึกปีศาจได้ผนึกไปที่ตัวชายชุดคลุมยาวเทาเพราะฉะนั้นล่าและนายแห่งเผ่าจี้จึงรีบถอนตัวออกมาอย่างรวดเร็วชายชุดคลุมยาวเทาอยากถอยหลังกลับทว่าร่างกายกลับถูกผนึกให้นิ่งอยู่กับที่เคลื่อนไหวไม่ได้เลย นี่คือสมบัติอะไร สีหน้าของชายชุดคลุมยาวเทาเปลี่ยนไปอย่างมากต่อให้หลัวซิวจะหยิบอาวุธเทพระดับแปดตลอดจนระดับเก้าออกมาเขาก็ไม่เก็บมาใส่ใจเพราะจากผลการฝึกตนของหลัวซิวเขาไม่มีทางกระตุ้นพลานุภาพของอาวุธเทพระดับนั้นออกมาได้มากเลยด้วยซ้ำยากที่จะเป็นภัยคุกคามต่อตนเอง แต่ศิลาผนึกปีศาจกลับแตกต่างกันศิลาเทลนี้ไม่มีการแบ่งแยกระดับขั้นอย่างชัดเจนขอแค่มีพลังแห่งเชิงเทียนก็สามารถควบคุมกระตุ้นมันได้แล้วซึ่งเงื่อนไขเพียงหนึ่งเดียวก็คือเจ้าต้องสามารถถ่ายเทพลังเข้าไปในศิลาผนึกปีศาจอย่างไม่ขาดสายเพื่อประคับประคองมัน โครมคราม ศิลาผนึกปีศาจจุติลงมาเหนือศีรษะชายชุดคลุมยาวเทาเพียงเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นหลัวซิวก็รู้สึกว่าผลการฝึกตนภายในร่างกายตัวเองหายไปเกือบครึ่ง ซึ่งนี่ก็อยู่ในการคาดหมายของเขาเช่นกันศิลาผนึกปีศาจเป็นอุบายไพ่เด็ดที่ทรงพลังมากจริงๆทว่าข้อเสียเพียงหนึ่งเดียวก็คือใช้ผลการฝึกตนมากเกินไป ทลายซะ ชายชุดคลุมยาวเทาตะคอกเสียงดันดันดันเขาเรียกของขลังที่มีพลานุภาพแข็งแกร่งหลายชิ้นออกมาอย่างต่อเนื่องท่าทีที่ศิลาผนึกปีศาจกดอัดลงมาจึงถูกขัดขวางกระทันหัน ผู้อาวุโสในแห่งเผ่าจี้ ส่งมอบผลการฝึกตนของท่านมาให้ข้าหลัวซิวตะโกนประโยคหนึ่ง นายแห่งเผ่าจี้จึงปรากฏด้านหลังเขาอย่างรวดเร็วก่อนจะนำผลการฝึกตนภายในร่างกายถ่ายเทไปบนตัวหลัวซิว เมื่อมีผลการฝึกตนมหาจักรพรรดิทั้งร่างของนายแห่งเผ่าจี้ประคับประคองหลัวซิวจึงกระตุ้นศิลาผนึกปีศาจอย่างสุดกำลังสามารถอีกทั้งเขาก็ใช้ตัวสำนึกหยิบกรองแก้วมรกตดั้งเดิมที่เก็บไว้ในแหวนเก็บของออกมาด้วย ครั้นเมื่อผลการฝึกตนของเขาบรรลุสู่เจ้ามหาเทพขั้นสี่เขาไม่ได้ใช้กรองแก้วมรกตดั้งเดิมจนหมด ยังเหลือไม่น้อยเลย สถานการณ์จึงเข้าสู่สภาวะที่ต่างฝ่ายต่างยืนกรานและไม่ยอมอ่อนข้อต่อกันในทันทีหลัวซิวทุ่มสุดกำลังสามารถหวังจะใช้ศิลาผนึกปีศาจกดอัดชายชุดคลุมยาวเทาส่วนฝ่ายตรงข้ามก็ทุ่มสุดกำลังสามารถเพื่อป้องกันไม่ให้ศิลาผนึกปีศาจร่วงลงมาอีกเช่นกัน สถานการณ์เช่นนี้ดำเนินการไปไม่ถึงสิบห้านาทีสีหน้าของหลัวซิวก็ขาวซีดถึงขีดสุดแล้วยิ่งกว่านั้นคือผิวหนังของเขาก็เริ่มเหี่ยวแห้งขึ้นมาด้วยทั้งร่างกายผอมซูบปานฟืนเนื่องจากการกระตุ้นศิลาผนึกปีศาจทำให้เขาสูญเสียผลการฝึกตนมากเกินไปมากแม้ว่ามีการช่วยเหลือจากนายแห่งเผ่าจี้เขาก็จำเป็นต้องใช้พลังและเลือดของตนเองถึงจะสามารถยืนหยัดต่อไปได้ สำหรับการสูญเสียพลังและเลือดของตัวเองนั้นมันไม่ใช่อุบายอย่างการเผาผลาญพลังและเลือด เมื่ออาศัยความล้ำลึกของกฎชีวิตพลังและเลือดหลังเผาผลาญสามารถฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพปกติได้อยู่แต่สถานการณ์เช่นนี้กลับเป็นการสูญเสียพลังและเลือดโดยตรงซึ่งไม่สามารถฟื้นฟูให้กลับคืนมาได้ด้วยกฎชีวิต มีเพียงสมุนไพรเพิ่มพลังล้ำค่าบางอย่างเท่านั้นถึงจะสามารถทำให้มันฟื้นฟูกลับคืนมาได้ แต่หลัวซิวกลับไม่มีเวลาไปสนใจอะไรมากมายเช่นนั้นแล้วหากเขาไม่สามารถสยบชายชุดคลุมยาวเทาได้ละก็ทันทีที่ชายชุดคลุมยาวเทาหลุดพ้นจากการควบคุมของศิลาผนึกปีศาจเขาและนายแห่งเผ่าจี้รวมไปถึงละมีโอกาสตายสูงมาก ชายชุดคลุมยาวเทาก็ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วเหมือนกันทั้งสองฝ่ายประคับประคองถึงวินาทีนี้สามารถพูดได้เลยว่าเขาแค่อาศัยผลการฝึกตนของตัวเองคนเดียวก็สามารถต่อกรกับหลัวซิวและนายแห่งเผ่าจี้ทั้งสองคนได้แล้ว จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผลการฝึกตนของคนดังกล่าวแน่นลึกแข็งแกร่งมากจริง ฮ่าฮ่า ผลการฝึกตนของนายแห่งเผ่าจี้ก็ใกล้จะแห้งเหือดแล้วในส่วนของล่านั้นเขาไม่สามารถใช้ผลการฝึกตนและตัวสำนึกเวลานี้เขาไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลยด้วยซ้ำจะพุ่งเข้าไปโจมตีชายชุดคลุมยาวเทาก็ไม่มีประโยชน์อีกเนื่องจากพลังเต๋าของศิลาผนึกปีศาจจะกดอัดทุกสิ่งอย่างที่อยู่บริเวณรอบๆหากล่าพุ่งเข้าไปก็จะถูกพลังของศิลาผนึกปีศาจกดอัดเช่นกัน ไม่นึกเลยว่ามึงจะยึดกุมเคล็ดวิชาที่ทรงพลังเช่นนี้ด้วยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากูดูถูกมึงมากไปหน่อยจริงๆ ขอแค่มึงเก็บสมบัติกลับไปวันนี้กูก็จะไม่ทำให้มึงลำบากใจชายชุดคลุมยาวเทาพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างอ่อนแอ ไม่ทำให้กูลำบากใจหลัวซิวแสยิ้มอย่างเยือกเย็นพลางพูดเยาะให้กูปล่อยมึง จากนั้นค่อยให้มึงไปหาผู้ช่วยมาจัดการกูอย่างนั้นหรือสมองมึงมีปัญหาไม่ว่าแต่อย่าคิดว่าคนอื่นจะสมองหมาเหมือนมึง ไอ้สารเลวชายชุดคลุมยาวเทาโกรธเกรี้ยวอย่างมากความรู้สึกบนใบหน้าก็ดูดุร้ายขึ้นมาเช่นกันมึงคิดว่ามึงสามารถดวลผลการฝึกตนกับกูได้อย่างนั้นหรือคอยพลังและเลือดของมึงหมดสิ้นแห้งเหือด กูก็สามารถสังหารมึงได้อย่างง่ายดายอยู่ดี วินาทีนี้ชายชุดคลุมยาวเทารู้สึกเสียใจทีหลังมากๆหากรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ตั้งแต่แรกเขาควรจะลงมือสังหารหลัวซิวตั้งแต่ครั้นเมื่ออยู่ในแดนปริศนาเผ่าจี้เลยสาเหตุที่ทำให้สถานการณ์เป็นอย่างวินาทีนี้นั้นล้วนเป็นเพราะเขาละโมบมากเกินไป